อ่ะเบรกสองคุณถนอม
กลับมาต่อนะครับช่วงนี้นี่ก็จะมาดูวิธีคิดของหนังสือพิมพ์
ผ่านบทนำ
ผ่านบทนำสามฉบับ
อ่าผ่านบทนำหรือเขาเรียกว่าบทบรรณาธิการ
ที่แสดงเป็นจุดยืน
จุดยืนของหนังสือพิมพ์ทั้งฉบับแหละ
ทั้งฉบับนะครับ
อ่าว่ามีทิศทางยังไง
ดู
ดูของดูอะไรก่อน
ของมติชนก่อน
มติชนใช่ไหม
นะครับแล้วจะได้มีคำตอบจากอีกสองฉบับว่าเป็นยังไงว่าเขามองยังไง
ครับ
นะครับในเรื่องเดียวกันเนี่ยนะฮะ
ฮะ
มติชนมองเรื่องสปชนะครับที่มีรายชื่อกันออกมาเล็ดลอดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามคน
ครับ
นะครับแต่ว่าสุดท้ายเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาตอบคำถามนักข่าวว่าที่ออกมาทั้งหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ย
ฮะ
ไม่ใช่รายชื่อจริงทั้งหมดนะไม่ได้ตรงทั้งหมดนะเออ
ครับ ฮะ อันนั้นมันเป็นแค่โผไม่ใช่ฉบับจริง
แสดงว่าตอนออกมาเป็นของจริงและพอถูกวิพากษ์ไปเปลี่ยนไหม
ก็เป็นไปได้จะไปเปลี่ยนก็ได้เพราะบางคนมันก็อย่างน้อยก็แก้กับพลพลโทไพบูลย์
เป็นนาย
เป็นนายไพบูลย์เออถ้าถ้าถ้าจะมีนะ
<laughs> แก้ แก้ถูกนะ
เออแก้ถูกก็อาจจะมีบ้างแหละ
เอออาจจะมีบ้างนะฮะอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ ฮะ
มติชนโจหัวบอกว่าจากสปชสู่รัฐธรรมนูญ
อืม
รายชื่อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามว่าที่สปชจากการสรรหาสิบเอ็ดด้านที่เผยแพร่ผ่านสื่อทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ว่ามีแต่คนหน้าเดิม
ครับ
อันนี้นี่มติชนบอกเลยนะว่ามีแต่คนหน้าเดิมและแนวคิดที่ไม่น่าจะแตกต่างจากขั้วการเมืองที่ทำให้เกิดการควบคุมอำนาจการปกครอง
อืม
ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าแล้วสปชชุดนี้จะนำพาปฏิรูปประเทศไปในทิศทางไหน จะ การปฏิรูปตามแนวคิดดังกล่าวจะแก้วิกฤตของประเทศได้หรือไม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะส่งผลต่อร่างรัฐธรรมนูญฉบับถาวรอย่างไร
อืม
มติชนบอกว่าที่มาของสปชมาจากการสมัครด้วยตนเองและการเสนอชื่อจากองค์กรต่างๆบุคคลที่มีแนวคิดต่างจากคสช.หลายคนได้รับการติดต่อให้ลงสมัครด้วย ส่งผลให้มีรายชื่อผู้เข้ารับการสรรหาที่หลากหลายคึกคักพอควรแต่ผลการคัดเลือกปรากฏว่ามีแต่กลุ่มความคิดที่ใกล้เคียงกัน นี่มติชนว่านะ
ครับ ฮะ
ทีนี้ก็บอกว่าภาระหน้าที่สำคัญของสปช.ประการหนึ่งได้แก่การแต่งตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวนสามสิบหกคนซึ่งจะมาจากการคัดเลือกของสปช.นะครับแล้วก็ยังมีหน้าที่เสนอข้อคิดเห็นต่างๆในการร่างรัฐธรรมนูญและสุดท้ายมีหน้าที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญซึ่งเท่ากับว่าสปช.จะเป็นองค์กรที่กำหนดรูปโฉมการเมืองในอนาคตเพราะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญต้องทำงานสัมพันธ์กับสปช.ตลอดเวลาและคงหนีไม่พ้นที่ร่างรัฐธรรมนูญจะต้องสะท้อนแนวคิดของสปช.
ครับ ครับ
มติชนบอกว่าการควบคุมอำนาจการปกครองโดยคสช.เมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมามีเป้าหมายสำคัญประการหนึ่งอยู่ที่การสร้างความสมานฉันท์ยุติความขัดแย้งของกลุ่มการเมืองหากคสช.ตั้งใจจะใช้สปช.เป็นหนึ่งในเครื่องมือหรือกลไกเพื่อบรรลุเป้าหมายดังกล่าวก็ทำให้ต้องจับตามองว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะตัวบุคคลที่ผ่านการสรรหาเข้ามาอยู่ในสปช.ล้วนแสดงจุดยืนทางการเมืองแจ่มชัดอยู่แล้วและยังอาจส่งผลให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ควรจะเป็นกติกากลางที่ทุกฝ่ายยอมรับไม่เป็นไปในทิศทางที่ควรจะเป็น
อืม
นี่มติชนบอกคนหน้าเดิม
ครับ
รู้แนวคิดจะร่างยังไงจะเป็นยังไง
อืม อืมอันนี้บ้านผมก็เรียกตีปลาหน้าไซไว้ก่อนแล้ว
ของมติชนนะ
เออตีปลาหน้าไซไว้ก่อนแล้วแล้วแนวความคิดมติชนจากบทนำเนี่ยคิดไม่ต่างอะไรกับพรรคเพื่อไทยเลย
ฮะ จริงๆนี่มีวิเคราะห์การเมืองหน้าสามก็อีกหน่อยนะคุณเทพไทยก็ขึ้นหัวบอกรวมพลคนกันเองสปชคณะปฏิรูปคนนอกมีสิทธิ์ไหมครับตั้งคำถามไว้แบบนี้นี่ก็ขึ้นบอกคนหน้าเดิมมาเป็นสปช
ฮะ ครับ ฮะ
ที่เรียกว่าคนหน้าเดิมก็เพราะคนเหล่านี้เคยมีส่วนร่วมกับสนชเมื่อปีสี่เก้าบางคนก็มีส่วนร่วมโดยตรงในการร่างรัฐธรรมนูญปีห้าสิบคนเหล่านี้เคยแสดงภูมิปัญญาอันเฉียบแหลมกว้างขวางบนเวทีปฏิรูปประเทศในช่วงการประท้วงกปปสมาแล้วนี่พยายามชี้อ้างไปอย่างนี้นะ
ครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือขณะที่งานวางแนวทางปฏิรูปในสภาของสปชกำลังเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้าคนกลุ่มอื่นองค์กรอื่นที่ไม่ได้ร่วมเป็นสมาชิกสปชจะสามารถเสนอข้อมูลความเห็นแนวคิดได้หรือไม่
ครับ
และไปเอาคำพูดของนักวิชาการที่แกจะบทเสวนาเรื่องปี๊บ
อ๋อ
ที่เชียงใหม่อ่ะ
ฮะ
นายนายนายปราชญ์ที่จุฬาใช่ไหม
ฮะ
นายปราชญ์ปัญจคุณากรอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬานะครับเอาความคิดของคนเหล่านี้มาเขียนแล้วก็เป็นข้อเสนอที่จะชี้ชวนให้คนอ่านและเข้าใจไปว่านี่ไงคนหน้าเดิมเพราะเมื่อเป็นคนหน้าเดิมแนวคิดก็รู้แล้วแล้วคนนอกก็ไม่มีสิทธิ์
อืม ครับ อ่า
อ่า
คือจริงๆแล้วแนวความคิดแบบนี้นะก็ต้องยอมรับเมื่อคืนผมดูรายการของ ณัฐวุฒิใสเกลือผมดูรายการเขานะ
ครับ พีทีวี
เข้าใจตรงกันเขายอมรับเลยว่าเพราะเขาไม่ไปสมัครเอง
ครับ อ่าไม่ไป
เออก็บอกจะไปว่าวิพากษ์วิจารณ์มีคนในพรรคเพื่อไทยในฝ่ายเขาแสดงวิพากษ์วิจารณ์อ่ะแต่เขาบอกว่าเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาไม่สมัครเอง
ครับ ครับ
เพราะห้ามวิพากษ์วิจารณ์
ฮะ
เออคุณจะไปโวยวายถ้าคุณอยากจะได้ตามที่คุณคุณก็มาสมัครถ้าเขาไม่เลือกก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนเหมือนกับที่ประชาธิปัตย์ก็ไม่ไป
ไม่ไปแล้วเราก็ไม่ได้โวยวายอะไรเนี่ยผมก็จัดมาเลยนะเอากี่คนร้อยพ่อพันแม่อะไรเนี่ยมาเลยไม่มีปัญหาเลยเพราะคุณจะมาแหมเขาเรียกตีปลาหน้าไซแบบนี้เลยนี่บทนำมติชนนี่แหม
ครับ ครับ ครับ
ไม่ไหววะคราวนี้มาดูเดนิวคุณถนอม
ฮะ เดนิวว่าไงฮะ
เออให้ดีหน่อยก็ก็ว่าให้โอกาสเออให้โอกาสพิสูจน์ด้วยผลงาน
เรื่องเรื่องสปช
ก็บอกว่าบนโลกเพราะบนโลกใบนี้เนี่ยไม่มีสิ่งใดที่มีความสมบูรณ์เพียบพร้อมไร้ข้อตำหนิเออนี่คือมองโลกในแง่ดีนะ
ครับ ฮะ
การพิจารณาผู้เหมาะสมมาดำรงตำแหน่งสภาปฏิรูปเนี่ยสองร้อยห้าสิบคนจากผู้ที่สมัครอาสาตัวรับใช้ชาติมา เจ็ดพัน คน และก็ให้คณะรักษาความสงบหรือคสช.เป็นผู้คัดเลือกในรอบสุดท้ายเนี่ยและก็มีคำยืนยันหนักแน่นว่ามีมีการล็อกสเปค กระบวนการกลั่นกรองมีความโปร่งใสรอบคอบรอบด้านการเสียงไม่เห็นด้วยก็ยังเกิดขึ้นในสังคมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ครับ
เมื่อตำแหน่งหรือเก้าอี้มีจำกัดต้องมีผู้สมหวังและก็พลาดหวังอีกทั้งแต่ละคนก็ยังมีกองเชียร์คอยลุ้นกันเมื่อไม่ได้รับการคัดเลือกก็ย่อมเสียใจเป็นธรรมดา ก็ตำแหน่งมันมีน้อยเก้าอี้มันมีน้อยกว่าผู้สมัครเนี่ยคุณถนอม
อ่าตั้ง เจ็ดพัน กว่า
เออ ตอนสรุปก็แล้วกันเขาบอกว่าเชื่อว่าฉับพลันที่มีประกาศรายชื่อสปชออกมาอย่างเป็นทางการสังคมก็จะวิพากษ์วิจารณ์ถึงภาพลักษณ์และความไม่เหมาะสม แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเท่ากับการทำงานของสปช ทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนซึ่งสังคมจะต้องให้โอกาสสปชพิสูจน์ตัวเองด้วยผลงานชิ้นแรก นั่นก็คือการวางกรอบยกร่างรัฐธรรมนูญและกรอบแนวทางปฏิรูปประเทศทั้งสิบเอ็ดด้าน ที่มีความเชื่อมโยงเป็นที่ยอมรับสามารถปฏิบัติได้จริงเพื่อประโยชน์ของคนทั้งประเทศไม่ใช่เพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งและสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมได้อย่างยั่งยืนเห็นไหม
อืม
คือเขาให้โอกาส
ให้โอกาส
คือคนเหล่านี้เนี่ยคือประเภทคือคนถ้าจะติมันติได้ทั้งนั้นนะคุณถนอมมัน
มติชนนี่ก็คือตำหนิว่าเป็นคนหน้าเดิมหน้าเก่าไม่เปิดโอกาสให้คนเขามีส่วนร่วม
ครับ
นะแม้กระทั่งนักวิชาการแสดงความคิดเห็นแต่เรื่องเดียวกันเนี้ยสปชเนี่ย
อืม ครับ
เดนิวกลับบอกว่าต้องให้โอกาส
ต้องให้โอกาส
อ่า
คือคนคือผมเห็นแล้วไอ้ไอ้ฝ่ายที่จ้องจะทำต้องเขาเรียกช่องจะโจมตีนะ
ครับ
คือมันก็หยิบมุมมาโจมตีได้ตลอดเลย
พูดให้ดีก็ได้พูดให้ร้ายก็ได้
พูดได้ก็ได้คือนี่ผมเห็นยกตัวอย่างอ่ะที่ผมยกอย่างใกล้บ้านผมนะเทศบาลนครนครศรีธรรมราชผมนะเมื่อก่อนยุคก่อนไฟมืด
ครับ ครับ อืม
พอไฟมืดพอนายกจว่าเข้ามาปั๊บเนี่ยก็บอกโอ้ไฟมืดมากเลย มีโจร ชิงวิ่งราวกันโน้เต็มตึกกระตุกสร้อยบ้างอะไรบ้าง อ่านายกจว่าก็ติดไฟสว่างติดสว่างมากพอสว่างมากมาบอกโอ้โหนี่ไฟสว่างมากแสบตาขับรถ
ครับ นอนไม่หลับอ่ะ
แล้วบอกเปลืองไฟคือมัน <laughs> คือมันจะมันโจมตีโจมตีได้หมดอะ
ได้หมดได้หมดได้หมด
เออคุณจะไปคิดอะไรมาก
มาดูของไทยรัฐนี่ก็ถือว่าพอพอมติชนเขียนอย่างนั้น
อืม
เดนิวบอกก็ต้องให้โอกาสไทยรัฐก็บอกว่ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับนักการเมือง
ครับ ฮะ
อ่านี่ไทยรัฐเขาว่านะ
ครับ
ไทยรัฐบอกว่าแม้จะยังไม่มีประกาศแต่งตั้งสปช
อืม
นะครับมีเพียงข่าวรั่วไหลตามสื่อต่างๆแต่นักการเมืองของพรรคเพื่อไทยก็ดาหน้าออกมาโจมตีบางคนบอกว่าสมาชิกสปชเป็นคนหน้าเดิมยึดแนวความคิดแบบเดิมจึงอาจปฏิรูปแบบล้าสมัย
อืม
บางคนโวยว่ามีคู่ขัดแย้งพรรคเพื่อไทยมากโดยเฉพาะกลุ่ม สี่สิบ อดีตสว
อืม
พรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคคือประชาธิปัตย์และเพื่อไทยปฏิเสธที่จะส่งคนลงสมัครสมาชิกสปชทั้งๆที่ไม่มีกฎหมายห้าม เมื่อพรรคเพื่อไทยไม่ยอมเข้าร่วมสังฆกรรมตามคำเชิญคสช.จึงไม่ควรจะด่วนโจมตีแต่ต้องทำใจว่าภายใต้ระบบการสรรหาสปช.ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวย่อมจะเปิดทางให้มีการวิ่งเต้นและมีระบบเส้นสายเพื่อนพ้องน้องพี่เป็นธรรมดาหัวหน้าคสช.ก็พูดชัดเจนว่าไม่มีกฎหมายห้ามนักศึกษาวปเป็นสปช.
ครับ อืม
ถึงนักการเมืองจะไม่ได้เป็นสมาชิกสปชแต่ก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดความเห็นและเสนอแนะแนะแนวทางการปฏิรูปประเทศในทุกด้านพรรคเพื่อไทยไม่น่ากังวลมากจนเกินไปว่าสปชจะเขียนรัฐธรรมนูญทำให้ผลเสีย ทำให้ตนเสียผลประโยชน์อันที่จริงสปชแทบจะไม่มีอำนาจที่แท้จริงส่วนใหญ่มีแต่หน้าที่อำนาจในการยกร่างรัฐธรรมนูญอยู่ที่คณะกรรมาธิการยกร่างแต่อำนาจที่แท้จริงเป็นของคสชและคสชก็ได้กำหนดกรอบของรัฐธรรมนูญไว้แล้ว
อืม อืม
รัฐธรรมนูญชั่วคราวของคสชระบุว่ารัฐธรรมนูญใหม่จะต้องมีกลไกห้ามผู้ที่เคยต้องคำพิพากษาทุจริตหรือผู้ที่เคยทำผิดกฎหมายเลือกตั้งมิให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองห้ามสมัครสสในคราวหน้ารวมทั้งกลไกป้องกันการบริหารประเทศที่มุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองคือห้ามหาเสียงด้วยนโยบายประชานิยมทั้งสองเรื่องกระทบพรรคเพื่อไทยหรือไม่
อืม
นี่ไทยรัฐก็ถามนะ
ฮะ
สุดท้ายก็บอกว่าอดีตสสเพื่อไทยบางคนบอกว่าในที่สุดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งก็ต้องเข้าไปแก้รัฐธรรมนูญใหม่แต่รัฐธรรมนูญชั่วคราวระบุว่าห้ามทำลายหลักการสำคัญในรัฐธรรมนูญนะครับส่วนการปฏิรูปจะสำเร็จหรือล้มเหลวขึ้นอยู่กับนักการเมืองเป็นสำคัญถ้านักการเมืองตั้งหน้าตั้งตาซื้อเสียงถอนทุนทำลายองค์กรตรวจสอบปฏิรูปล้มเหลวแน่ครับ
คือการปฏิรูปเนี่ยผมบอกคุณถนอมเลยนะคือปฏิรูปหนึ่งปฏิรูปนักการเมืองปฏิรูปคนก่อนประเทศไทยเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
คือปฏิรูปคนก่อนมันจบอันนี้ก็เหมือนการการเมืองเนี่ยคุณจะปฏิรูปกฎหมายตายขนาดไหนนะ
เขียนยังไงก็ได้
เขียนยังไงก็มันหารูเออมันหารูจนโผล่จนได้ก็แล้วกันแหละมันศรีถนนชัยเยอะประเทศนี้
สวยหรูยังไงก็ได้ ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นนักการเมืองต้องปฏิรูปเนี่ยก็นี่สสเพื่อไทยบางคนตามบทนำว่านะบอกอยู่แล้ว
ครับ
ว่าพอออกปั๊บเนี่ยบางคนนี่มันแกล้งตายอยู่ก็มีนะ
อ่า
แล้วมันก็บอกเดี๋ยวออกมาก่อนรัฐธรรมนูญ
แก้เลย
เดี๋ยวแก้ให้ดูกูได้เสียงข้างมากกูแก้ให้ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยนะกรรมการยกร่างเลยร่างไปเลยนะ
แก้ ฮะ
สักสิบปีอย่าแก้
เออกำหนดไว้เลย
เออ ใช้ไปเลยสิบปีอย่าแก้หรือถ้าจะแก้ต้องทำประชามติให้มีคนเห็นด้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เออให้มันยากกันหน่อย
เอา เอางั้นเลย
เอากันให้มันเออไอ้มันเสียงส่วนใหญ่ให้เป็นเอกฉันท์ไปเลยไม่งั้นตายแหละ
ครับ
เออมันแก้ เนียน
เขาเรียกมามาช่วยกันร่างไม่มาถึงเวลาก็บอกรอข้างนอกเดี๋ยวเข้าไปแล้วแก้เลย
ฮะ
ใช่ไหมเนี่ยก็จะแก้เลยรอแก้ไง
ผมรอแก้
รอแก้
บ้านผมก็เรียกว่ายำมันตำเคยอ่ะ
ฮะ
คุณรู้จักไหมยำตำเคยอ่ะ
ยำ ยำตำเคย
ก็คือเอาเคยมาเชเชเอาเคยคือมาเวลากะปิอ่ะ
อ๋อ
เวลาก็ลูกกุ้งลูกปลามาทำเป็นกะปิ
ลูก กุ้งเคย
กุ้งเคยเคยกุ้งเคยปลาเนี่ย
เอามาเชหรือตำ
เอาก็มาตำบ้านผมก็เรียกเช
ฮะ ใส่ใส่ครกใส่ครก
ใส่ครกมาตำแล้วก็ปั้นให้มันเป็นก้อนตากแดด
ฮะ ครับ ตากแดด
เป็นกะปิอันนี้แหละก็เรียกยำมันตำเคยและเนียนเจ๊กๆเลยอ่ะ
ยำ
พูดตั้งภาษาเอซีภาษาใต้เลยผมในวันนี้
เนียนธรรมดามันก็เละอยู่แล้วแจกๆเข้าไปอีก
เนียนแจกๆกันมากเลยฮะ <laughs> เนียนมากเลยครับ
มาดูเรื่องนี้หน่อยนะ
ครับ
เรื่องของเดลินิวหน้าสามวันนี้ครับเขาขึ้นหัวบอกว่าระวังบริวารเป็นพิษก่อวิกฤตศรัทธา
ครับ อ๋อเพราะนี้อันนี้อันนี้สำคัญเลยนะคุณถนอม
สำคัญสำคัญ
คือคนมันจะเสียเพราะคนรอบข้างเลยเป็นส่วนใหญ่
เดลินิวก็บอกสถานการณ์ร้อนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับบอกว่านาทีนี้จุดแข็งของพลเอกประยุทธ์ก็คือมีทีมงานมากมายช่วยประคับประคองให้ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆที่รออยู่เบื้องหน้ามีครม.สามสิบสองชีวิตสามสิบสี่ตำแหน่งมีสนชสองร้อยยี่สิบนะครับ
ครับ อืม
ด้านความมั่นคงพลเอกประยุทธ์ก็อยู่ในฐานะหัวหน้าคสช.มีกองทัพเป็นแขนขายืนยันจากคำพูดของพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการฐานบกน้องรักสายเลือดทหารเสือราชินีที่ย้ำว่าจะไม่มีปฏิวัติซ้อนอย่างเด็ดขาดนอกจากนี้กองทัพรัฐบาลคสช.จะทำงานควบคู่กันไปเพื่อให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้า
คือปฏิวัติเนี่ยยากแล้วแหละ
ยาก
อุดมเดชศรีตบุตรประกาศแม่ทัพภาคหนึ่งพลโทกรรมนาถรุดดิษฐ์ผมอ่านและสัมภาษณ์เมื่อเช้า
ฮะ ชัดเจน
ไม่มีนั่งยันนอนยันตีลังกายัน
ครับ
ขัดจงลงยัน คุณรู้จักขัดจงลงไหม
<laughs> นอนขัดจงนง
อ่าขัดจงลงเนี่ยแปลว่าเอาก็นอนไขว่ห้างเอาเท้าไขว่ห้างแล้วก็นอนยกขาขึ้นก็เรียกขัดจงลง
นุ่งผ้าถุง
อ่านุ่งผ้าถุงให้ลมโกรกเออแกบอกว่ายันยังไงก็ยันกัมปนาทรุดดิษฐ์ไม่มีเด็ดขาด
ฮะ ไม่มี ไม่มี
อืม
แม้พลเอกประยุทธ์จะมีจุดแข็งที่มีทีมงานมาช่วยค้ำยันให้ฝ่าฟันสารพัดปัญหาได้
ครับ
ถ้าว่าผู้คนมากมายเหล่านั้นอาจกลายเป็นจุดอ่อนและลุกลามบานปลายเป็นจุดสลบของรัฐบาล
อืม
ย้อนไปในอดีตบริวารเป็นพิษหลายรัฐบาลต้องล้มลงไปด้วยเหตุคนใกล้ตัวใช้อำนาจเกินขอบเขตทำให้เสียชื่อเสียง
ครับ อืม
ก่อวิกฤตศรัทธาเป็นเหตุให้รัฐบาลล้มพังไปในที่สุด
อืม
เช่นเดียวกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นับตั้งแต่เข้ามาเนี่ยก็มีปัญหาบั่นทอนศรัทธาประชาชนอาทิการจัดซื้อไมโครโฟน
อืม
คนใกล้ชิดรัฐบาลเป็นคู่สัญญากับส่วนราชการหรือกรณีสนชกลุ่มหนึ่งร้องศาลปกครองวินิจฉัยว่าจะไม่ต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
เหล่านี้เนี่ยเดลินิวก็มองว่ามันบริวารเป็นพิษนะ
ฮะ
อย่าลืมว่าปัญหาทุจริตคอร์รัปชันหลอกตามหลอกหลอนผู้คนในสังคมไทยมาช้านานการทำงานเพื่อประเทศชาติในภาวะการเช่นนี้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจำต้องพร้อมเพรียงเสียสละและพิสูจน์ความโปร่งใสดูตามหน้าไพ่นาทีนี้บอกได้คำเดียวว่าระวังจะเข้าตำราบริวารเป็นพิษ
ก็เป็นห่วงแหละคือเมื่อวานเนี่ยผมเห็นเขาตั้งครม.ตั้งอะไรนะก็เรียกว่าตั้งตำแหน่งทางการเมืองอะ
อืม อ่าที่ปรึกษาเลขารองเลขาผู้ช่วยรัฐมนตรี
เยอะมาก ที่ปรึกษาเลขา เออแต่ว่าคนบางคนผมก็ไม่รู้จักคือมาจากไหนก็ไม่รู้ก็ตั้งจากใครก็ไม่รู้แหละ
ครับ
คือก็เข้าใจได้ว่าตั้งจากคนที่เขาใกล้ชิดกันแหละใช่ไหมคืออย่างผมเป็นรัฐมนตรีผมก็ตั้งคุณถนอมตั้งคุณสันติสุขผมก็ไม่ตั้งจตุพรในณัฐวุฒิอะไรหรอกก่อแก้วหรอกใช่ไหมอันนี้เข้าใจได้อยู่
ครับ อ่า อ่า อันนี้ อันนี้อันนี้พูดจริงใช่ไหม
อันนี้จะตั้งคุณไม่แน่ <laughs> แต่ว่าก็ดูนิสัยคุณก่อนถ้าคุณจัดรายการกับผมแล้วก็เออไม่ขัดคอผมแบบสิริโชคเนี่ย
<laughs> เออ ผมเชื่อไว้ก่อนได้ไหมว่าฮะเชื่อเข้าใจคำว่าเชื่อไหม
เออ เออ ฉุบเขาเรียกฉุบไว้ก่อนใส่โจ
ชุบไว้ก่อน ชุบไปแล้ว
<laughs> ฉุบใส่โจไว้ก่อนก็เรียกว่าฉุบไว้ก่อน
ถ้ากับว่าคุณพูดจริงนะ
อ่า
ผมผมฉุบไว้แล้วนะ
เออฉุบไว้นะ
เออ
ก็ผมเห็นหลายคนแต่ก็รู้จักอย่างเช่นที่ปรึกษานายกเนี่ยโห
ครับ
เนี่ย บิ๊กแขกเนี่ยแม่ทัพภาคสี่เก่าพลเอกสกล ใช่ไหมฮะ
เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ที่ปรึกษาอุดมใจธรรมสาโรจน์โอ้ภาคใต้ทั้งนั้นนี่มาแม่ทัพนายกองทั้งสิ้น
นี่ ทัก ทางการนะทางการนะที่ปรึกษาทางการนะ
เออที่ทางการสี่คนเนี่ยแม่ทัพพลเอกทั้งนั้นเลย
ครับ
เออเหลือแต่คนเดียวมันสี่ไอ้วีรศักดิ์ฟูสกุลอดีต
ปลัดกระทรวงต่างประเทศ
ปลัดกระทรวงต่างประเทศ เออนี่เพื่อนผมอนุสนพี่เอกพี่เอกเนี่ย
ฮะ
ชินวันโนเป็นรองเลขาธิการนายก
ครับ
ฝ่ายการเมืองด้วยโอ้โหนี่ได้เลยแต่ที่นั่นก็มีไพศาลพืชมงคลนี่แกก็เขียน เฟซบุ๊ก
เขียนเขียนบ่อยนักกฎหมายนักกฎหมายไพศาล
ทางการเมืองอยู่เรื่อยนะ นักกฎหมายอ่ะไพศาลพืชมงคลเนี่ย
คนสงขลาใช่ไหม
เออคนปากใต้แต่ไม่รู้แกพูดใต้ได้ไม่รู้คนที่ไหนก็ไม่รู้
คนระโนดนั่น
ระโนดเหรอ
อืมเป็นอะไรเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนี่
อ่า เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีเออ
ไม่ธรรมดานะนั่นนะ
โอ้ไม่ธรรมดาเลยเว้ย
พี่ไพศาลพืชมงคลเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไม่ใช่เลยผู้ช่วยว่าผู้ช่วยคณะกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี
นะ รัฐมนตรี ที่พลเอกประวิตรเสนอ
ครับ
นะแล้วหนูชัยยายิ้มวิไลโอ้เยอะเลยนะคุณถนอม
ฮะ จันชยาด้วยเหรอ
ชัยยายิ้มวิไลนี่ก็เป็นผู้ช่วยของวิษณุเครืองาม
ผู้ผู้ช่วย ผู้ช่วยรัฐมนตรี
เออแต่ว่าที่ผมเห็นว่าเออ
เอ๊ะไพศาลนี่ผู้ช่วยท่านประวิตรอ่ะเออประวิตรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อนุพงษ์นะ
ประวิตรนะ เออ นะกระทรวงพลังงานเนี่ยโอเคนี่ตั้งถูกผู้ถูกคนเลยปลายพลคุ้มทรัพย์
ฮะ อาจารย์
อาจารย์เศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์
เอออย่างนี้ใช้ได้อย่างนี้แต่
ฮะ
แต่คนอื่นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้จัก
ครับ ก็อย่างที่คุณเทพไทยบอกคุณเป็นนักการเมืองคุณก็ตั้งนักการเมืองเข้ามาเป็นคุณก็รู้จักแต่พอทหารก็เป็นก็ตั้งทหารคนในแวดวงก็มาเป็น
ครับ ไม่ผมเนี่ยอย่างตำรวจอย่างเนี้ยอดุลแสงสินแก้วรัฐมนตรีพัฒนาสังคมเนี่ย
ตั้งใคร
ตั้งพลตำรวจเอกสุวัฒน์จันทร์อิทธิกุลรองผบตร
แกไม่รู้จักคนอื่นบ้างเลยฮะเลขาก็ตำรวจที่ปรึกษาก็ตำรวจตัวเองก็เป็นตำรวจ
เออ แกไม่เบื่อมั่งไงวะ
เออ
ไม่เหม็นสีกากีบ้างไงเหรอ
ภรรยาก็ยังเป็นแม่บ้านตำรวจอีก
เออไม่เหม็นสีกากีบ้างไงเออ
เออเปลี่ยนมั่งนะตั้งพลเรือนเข้าไปมั่งดูตรงสิอืม
ครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะผมว่าตั้งใครก็แล้วแต่นะ
ฮะ
แล้วก็ต้องตรวจสอบอย่าให้มันมีการ ชอบไม่ชอบมาพากลทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ไม่เอาเลย
อันนี้ถือเป็นบริวารใช่ไหม
เออบริวารเป็นพิษได้
ต้นไม้ใหญ่จะอยู่ได้บริวารก็ต้องด
ครับอืม
ี นะครับเดนิวก็ตั้งข้อสังเกตหลายฉบับตั้งข้อสังเกตไว้หลาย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 ครั้งแล้วนะครับ
ครับ
มาดูกิโลเมตรที่ สี่จุดห้า คุณแทนไทยของคมชัดลึกเขาหน่อยนะครับวันนี้เขาบอกว่าดูอาการสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ครับ อืม
น่าจะไม่อยากเอาเผือกร้อนไว้กับตัวโดยเฉพาะ เผือกร้อนที่เกี่ยวพันกับการเมืองอย่างกรณีถอดถอนบรรดาอดีตนะอดีตนักการเมือง สี่สิบ รายซึ่งมีทั้งคุณยิ่งลักษณ์คุณสมศักดิ์คุณนิคม
ครับ
นั่นก็เพราะอายุไขสนชนั้นกำหนดไว้คร่าวๆแล้วว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใดและสิ้นสุดก็ต้องกลับไปสู่การเลือกตั้งหาเสียงและการใช้ระบบอุปถัมภ์พรรคพวกพวกพ้องเหมือนเดิม
ครับ
ในยามที่ต้องช่วงชิงอำนาจฟาดฟันกันจะเหมือนกับว่าอยู่ร่วมกันคนละโลกอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้ นั่นก็เป็นเพียงแค่ช่วงหนึ่งแต่ในยามที่เลิกรากันไปและไปอยู่ในอีกสถานการณ์หนึ่งแม้จะไม่เป็น แม้แม้จะไม่เป็นการ
ครับ
โดยสามัญสำนึกว่าเรื่องบางเรื่องนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่เรื่องที่อยากทำก็ทำหรือไม่ทำก็ได้
ครับ
อันนี้ก็หมายความว่าหลังจากที่ สนชประธานส่งเรื่องให้ปปชว่าจะถอดถอนไหมปปชยืนยันด้วยเสียงข้างมากว่าถอดถอนเหมือนเดิม
อืม อืม ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็นักข่าวก็ไปถามเมื่อวานเนี่ย
ฮะ
สนชประธานพรเพชรก็ทำว่าจะได้ไม่ได้ก็ต้องรัฐธรรมนูญอะไรต้องหารือกันต่อ
ก็ว่าไปก็เหมือนนั่นเนี่ยทำให้ผมเลือเรือไปเห็นเคลียร์ประดมร้อนเคลียร์ปมร้อน
ทำ ครับ
ของโพสต์ทูเดย์หน้าห้าเนี่ยนะ ห้า เอเนี่ยเนี่ยว่าถอดถอนติดลม
ฮะ ครับ
คือนี้ตั้งข้อสังสังเกตไว้ว่าอาจจะเอออาจจะไม่เออก็ไปหาอ่านเอาเองแล้วกันนะ
ถ้าจะไม่ถอดแล้ว ถอดถอนติดลมทำท่าจะไม่ถอดไม่อยากจะถอดว่าถอดแล้วตัวเองอาจจะเป็นปัญหาก็ไม่อยากถอดหรืออาจจะอ้างว่าไปเกิดความขัดแย้ง
ครับ นะ ครับ
อืม
ไอ้พวกนี้เนี่ยพวกไม่ชอบถอดเนี่ย
ไม่กล้า
ไม่ไม่ไหวอย่างเงี้ยต้องเออต้องกล้าถอด
มันต้องบังคับใช้กฎหมายกฎหมายให้ทำอะไรก็ทำอันนั้นเขาไม่ให้ทำก็อย่าทำ
ครับ เออใช่เออแล้วก็
ดูที่ว่าทำได้ไม่ได้
อืม
นะครับ
ครับแล้วก็ดูคอลัมน์ มีคอลัมน์ไหนอย่างคอลัมน์ของ มติชน
เอานี้หน่อยถ้างั้นนะ
อะไรครับ
เอาเอาของกรุงเทพธุรกิจเขาหน่อย
กรุงเทพธุรกิจอ้าว
เรื่องของนี่ไงกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อวานเนี่ยนะ
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจภารกิจที่รัฐบาลต้องทำนะครับกำหนดมาตรการต่างๆออกมามากมาย
ครับ อืม
นะครับก็ช่วยชาวนาเท่าไหร่ล่ะไร่ละเท่าไหร่
รายพันเนี่ยเหรอ
ไร่ละพันใช้ไปสี่หมื่นล้าน
ครับ อ่าฮะ
นะครับก็อาทิตย์ แล้วก็กรมชลนี่ก็จะจ้างชาวนา
อืม
บอกว่าอย่าทำนานะโดยเฉพาะลุ่มเจ้าพระยายี่สิบสอง
ครับ
ยี่สิบสองจังหวัดเนี่ยนะ
อืม
ลุ่มแม่กลองลุ่มเจ้าพระยา
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบสองจังหวัดเนี่ยบอกจะทำนะทำเดี๋ยวไม่มีน้ำให้ใช้
อ่าน้ำมันน้อย
เขาก็จะจ้างไว้ขุดลอกคลองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
ก็ เอาไปจ้างแรงงานเสีย
จ้างแรงงาน
อ่า
นะฮะ
อ้าวก็มติชนเวลาน้อยแล้ว
ครับ
เออคนตามข่าวเนี่ยแหมเขาแต่งตั้งกันเยอะเนี่ยผมก็พูดถึงเพื่อนผมทุกคนเนี่ยคุณถนอม
ใครอะฮะ
เผื่อที่ผมจะได้ไปแถวขอนแก่นจะได้ดูแลใหญ่ผมเสื้อแดงมากระทืบผม
<laughs>
<laughs> บุญเลิศใจประดิษฐ์
ใครคนนี้
ว่าที่ผบ.ผู้บัญชาการภาคสี่
ตำรวจอ่ะ
ตำรวจเนี่ยเมื่อคืนยังโทรแสดงความยินดีกันอยู่เลย
พลตำรวจโทบุญเลิศ
พลตำรวจโทขึ้นเป็นพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์เออนี่เป็นผู้บัญชาการภูธรภาคสี่
ครับ ฮะ
นี่เพื่อนผมวปห้าสองไงคนเนี้ย
เพื่อนเยอะ
นี่เบอร์ผมก็ต้องเอาขึ้นมาโชว์หน่อยแหละ
ครับ
ผมไม่กี่วันผมจะไปขอนแก่นด้วยดูผมด้วยนะ
แล้วคุณบุญแล้วคุณบุญเลิศแกนับพี่เป็นเพื่อนป่ะเนี่ย
ก็โทรไปแล้วแกเพื่อนไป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 แกบอกว่าอย่างนั้นแกยินดีอยู่แล้วเออ
อ่าใช่ได้ใช่ได้ ฮะ
แกได้เพราะว่าไม่ใช่ว่าเส้นผมนะ
พอบอกว่าเป็นเพื่อนเทพไทยอยู่ไม่ได้เลยภาคสี่เดี๋ยวต้องย้ายไปภาค
เพื่อนวปอผมที่แกได้ไม่ใช่ฝีมือผมหรอกเพราะแกเป็นผู้บัญชารองผู้บัญชาการที่อาวุโสสูงสุด
<laughs> ฮะ ของภาคสี่อยู่แล้ว
คือทั้งทั้งกรมว่างั้นนะ
อ๋อ
ทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อ๋อ
เป็นผู้เขาเรียกเป็นรองผู้บัญชาการอาวุโสสูงมีชีวิตราชการโลดเล่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
เป็นสิงห์อีสานมาโดยตลอดแต่โอกาสไม่ค่อยจะได้มีวันนี้ได้มีโอกาสแล้วขึ้นแท่นผู้บัญชาการภูธรภาคสี่คุมพื้นที่อีสาน
อืม ครับก็ขึ้นตามหลักอาวุโส
เออ ว่าเสือฝากมาดูแลด้วยฝีมือดีแต่ว่าอย่างว่าอะไรไม่มีเส้นเที่ยวนี้ได้แล้วพี่เลิศพี่เลิศ
รักษากฎหมาย ครับดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนให้เสมอภาคและเท่าเทียมกันก็เป็นอันใช้ได้
เอากันไปเลย ใช่ ครับ โอเค
นะครับ
จบแล้วอ่ะ
มีการ์ตูนสักหน่อยไหมปิดท้าย
อ่ะการ์ตูนปิดท้ายซะหน่อยก็เอาเรื่อง
เอาเรื่องอะไร
เอาเอาเอาเสียคุณดีกว่าผมจะจัดการกับเสียนี่สักทีหนึ่งเสียเนี่ยทุกวันเลยเขียนเนี่ย
เหรอ <laughs> เสียผมเกลียดประชาธิปัตย์ชัดเจนที่สุดอ่า
ชัดเจนเลยเออเสียเขียนว่าเนี่ยคือเขาทำกำลังทำปราสาททรายเรื่องปลองดอง
ฮะ ครับ
และแกก็บอกว่า ก็สปชเนี่ยที่จะปฏิรูปประเทศเนี่ยก็ทำคนเป็นสปชสี่สิบสวกปปสเนี่ยเป็นผู้ทำลาย
ครับ อ๋อ
การปลองดอง
ครับ
แล้วก็วาดการ์ตูนเนี่ยแม่งกระทืบกองทรายปลองดองเนี่ยแล้วก็มีบอกว่าหนูคุณหลอกหนู
ครับ
เหมือนว่าต้มอ่ะ
ต้ม
เออว่าอย่างนั้นนะบอกใครบอกว่าปลองดองนี่ประจำเขียนประชดประชันอยู่เรื่อยแหละเซียเนี่ย
อืม ครับ คือสังคมบ้านเมืองจะจะปรองดองไม่ปรองดองสื่อก็อย่าไปยุแยงตะแคงรั่ว
ใช่
เอาเหตุเอาผลมาเขียนมากันแนะกันแหนกันว่าก็ตามเรื่องตามเนื้อผ้านะ
อ่า ครับอืมแล้วผมจะจบด้วยกลอนของประกายสำนึกหน่อยได้ไหม
เออ อ่ะเชิญเลย
เออเป็นข้อคิด
ครับ
รวยอย่างไรถึงเจริญ
ครับ
นะ รวยทรัพย์สินเงินทองเพราะน้องพี่เป็นเศรษฐีเพราะคนอื่น
มอง
หมื่นแสนสม
อืม
ไม่มีเข้าเราไม่เคลื่อนใครเปื้อใครเงินปมไม่มีสังคมไล่ลาก อยากร่ำรวย รวยทรัพย์สินเงินทองมองทั่วถึงเป็นที่พึ่งทุกตรม
เฮ้ยมั่งตะ มอง
น่าชมช่วย
มองมองกลุ่ม
เป็นเนื้อนาบุญญาธิการนำนวย เป็นคนรวยใจเทิด
มอง
ประเสริฐเอ่ยเป็นคนรวยใจเทิดประเสริฐเอ่ยนาทานอมเอ่
มอง ใจเถิด เอ้
ย
ย
แม่นี่เราสองคนเนี่ยพอ ว่างๆไปเล่นหนังตะลุงกันดีกว่านะมึง <laughs> ไปขับหนังก็เรียกว่าไปขับหนังไปพากหนังตะลุง
<laughs> เออครับนะ เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้ว
อ่า
แล้วก็คืนนี้ถ้าฟังไม่จุใจก็ไปดูรีรันสี่ทุ่มก็แล้วกัน
สี่ทุ่มนะครับ
สี่ทุ่มแล้วก็เจอกันทุกวันครับตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงแล้วก็สี่ทุ่มเจอกัน
อ่าแล้ว พบ ครับ ถึงห้าทุ่มนะฮะ
ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ